มาปอกมะม่วงไว้กินกันค่ะ อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ โลละยี่สิบบาท สองลูกก็เกือบโลแล้วค่ะ ลูกใหญ่ เนื้อสีเหลืองนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้สุกนะ เวลาซื้อผลไม้มาเราจะมาปอกอย่างนี้นะคะ แล้วเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาเฉาะหั่นชิ้นเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะ มันจะอยู่ได้นานหน่อยนะ ดีกว่าเราใส่ถุง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกค่ะ ปอกไปทั้งสามลูกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปล้างน้ำกัน ล้างน้ำ อันนี้เราล้างไม่ค่อยถนัดนะ เพราะมือหนึ่งถือกล้องอยู่ เนี่ยค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็จะมาหั่นมาเฉาะนะคะ ลูกแรกนี่มันจะสุกไปหน่อยค่ะ แล้วก็มาปอกลูกต่อไปค่ะ อยากเฉาะเหมือนที่ร้านผลไม้เขาเฉาะนะคะ แต่ทำไม่เป็น ได้แค่นี้ค่ะ เราก็ทำแบบนี้สามลูกเลยนะคะ หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเก็บใส่กล่องค่ะ เก็บใส่กล่องไว้กินค่ะ อยู่ได้หลายวันค่ะ เป็นอาทิตย์นะ เวลาอยากกินเปรี้ยวก็เอาออกมาจิ้ม จะเป็นพริกเกลือหรือกะปิหวาน แล้วก็ทำไว้แล้วค่ะ เคยลงคลิปไว้แล้วนะคะ ไปดูได้ที่ช่อง pooklook mm นะคะ เนี่ยสามลูกก็เกือบเต็มกระป๋องนี้เลยนะคะ ลูกมันใหญ่ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะ เวลาเราจะกินกับพริกเกลือหรือกินกับกะปิหวานก็ ค่อยเอาออกมาเท่าที่กินนะคะ